คธูลู ราชาแห่งเมืองลึกลับ คธูลูคือสิ่งมีชีวิตสมมุติจากงานเขียนของ HP Lovecraft โดยเขาได้บรรยายลักษณะของคธูลูไว้ว่า มันมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ มีหัวคล้ายปลาหมึก มีหนวดยาวรุงรัง ด้านหลังมีปีกคล้ายกับปีกของมังกร และลำตัวถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีเขียว ซึ่งร่างของมันใหญ่โตเท่ากับภูเขาหนึ่งลูกเลยทีเดียว ว่ากันว่าแท้จริงแล้วชื่อของมันไม่ใช่คธูลู แต่เป็นชื่อที่มนุษย์ไม่สามารถออกเสียงได้ เพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างโลกนั่นเอง งานเขียนของเลิฟคราฟต์เล่าไว้ว่าคธูลูนั้นได้เดินทางเข้ามาอยู่บนโลก ก่อนที่จะมีมนุษย์ซะอีก พวกมันได้สร้างเมืองขึ้นมา และตั้งชื่อเมืองนี้ว่านครลูลูเย วันหนึ่ง ขณะที่คธูลูกำลังนอนหลับจำศีลอยู่นั้น โลกก็เกิดแผ่นดินไหวทำให้นครลูลูเยจมลงสู่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิก แต่เนื่องจากว่าคธูลูนั้นมีพลังวิเศษ คือสามารถสื่อสารกับมนุษย์ทางความฝันได้ จึงทำให้มีมนุษย์บางกลุ่ม นับถือบูชาคธูลูเหมือนเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่ง เหล่าสาวกพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อปลุกให้คธูลูตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้ผล จนวันหนึ่งก็บังเอิญมีเรือไปพบเข้ากับเมืองลึกลับกลางมหาสมุทรแปซิฟิก โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าเมืองเมือง